สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบเที่ยงวันนี้นะครับต้องเรียกว่าแจ้งเตือนในส่วนของน้ำท่วมหนักนะครับโซนทางด้านจังหวัดภาคใต้ เกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานมาทั้งวันทั้งคืนนะครับยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ เตรียมอพยพขนของขึ้นที่สูงนะครับในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดเลยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดกระบี่จังหวัดตรัง จังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดยะลา นราธิวาสปัตตานีนะครับรวมทั้งพัทลุง กระบี่นะครับโซนนี้นะครับนครศรีธรรมราชทั้งหมดนะครับก็อพยพขนของขึ้นที่สูงด่วนเนื่องจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานมาตั้งแต่ สองวันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูนะครับถ้าดูโซนจังหวัดแรกก่อนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้ยังคงตกแช่หนักอยู่โดยเฉพาะโซนทางด้าน อำเภอเมืองนะครับยังตกแช่หนักค่อนข้างจะ แช่แล้วก็นานนะครับสุราษฎร์ธานี แล้วก็ทางด้าน นี้นะครับ สุราษฎร์ธานีแล้วก็ทางด้านไม่ว่าจะเป็นอำเภอบ้านนาสารนะครับ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอนะครับเดี๋ยวเช็คดูเป็นรายอำเภอนะครับอำเภอท่าข้ามนะครับ แถวท่าข้ามคีรีรัตน์นิคมนะครับ โซนนี้สุราษฎร์ธานีท่า กาญจนดิษฐ์นะครับฝนถล่มหนักเลยนะครับกาญจนดิษฐ์แล้วก็ บ้านนาเดิมเคียนซานะครับบ้านนาสารนะครับอำเภอนาสารนี่นะครับ ก็คือ สุราษฎร์ธานีนี่ทั้งจังหวัดนะครับในวันนี้ บางสวรรค์ปลายพญานะครับยังคงตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานอำเภอพระแสงนะครับฝั่งนี้ นี่คือฝนนะครับ ชุดใหญ่ที่ตกต่อเนื่องแล้วก็แช่นานแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอลานสกาคีรีวงศ์นะครับ นครศรีธรรมราชท่าศาลา ทั้งหมดนะครับอำเภอสิชล ทุกอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช แล้วก็นี่นะครับ ควนขนุนนะครับ บางแก้วพัทลุงนะครับจังหวัดตรังก็ทั้งจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับย่านตาขาว อำเภอกันตรังนะครับอำเภอสิเกา อำเภอเมืองตรังนะครับ ต้องเรียกว่าทั้งหมดนะครับควนปูนวังวิเศษนะครับ ห้วยยอดตรงนี้ เกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับลำทับนะครับกระบี่ก็ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมายัง นี่นะครับจังหวัดตรังอำเภอนาโยงอำเภอเมืองตรังอำเภอย่านตาขาว แล้วก็ ทางด้าน พัทลุงนี่นะครับอำเภอป่าบอนอำเภอตะโหมด ป่าบอนตะโหมดรัตนภูมินะครับควนเนียง ปากพยูนนะครับบางแก้วเขาชัยสน อำเภอเมืองพัทลุงนะครับ อำเภอควนขนุน ตรงนี้จะเห็นนะครับชะอวดนะครับ ตรงนี้ก็คือฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นานมาหลายวันแล้วนะครับ น้ำเริ่มท่วมต้องอพยพขนของขึ้นที่สูงด่วนนะครับรัตนภูมินาสีทองนะครับ แล้วก็อำเภอควนโดนอำเภอฉลุงนะครับ อำเภอเมืองสตูลคลองขุดนะครับ มาดูฝั่งอำเภอสะเดาสงขลาอำเภอปลิกนะครับประดังเบซาคลองแงะทุ่งลุงนะครับบ้านพลุหาดใหญ่สงขลา อำเภอเมืองสงขลานะครับอำเภอจะนะ อำเภอนาทวีนะครับ สะบ้าย้อย นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักอำเภอยะหานะครับ อำเภอยะหาแล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้นะครับก็คือของสงขลานี่ทั้งหมดนะครับทุกทุกอำเภอของสงขลานะครับ ทานโตแล้วก็ยะลานะครับอำเภอทานโตอำเภอศรีสาคร อำเภอลือเสาะนะครับบารอเมืองยะลานี่นะครับยะหา ตันหยงนะครับ อำเภอเมืองปัตตานีปนาเระ ก็ท่วมหมดแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านภาคใต้สุไหงปาดีนะครับ ก็เกิดปรากฏการณ์นะครับเนี่ยฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่นาน อำเภอเหล่านี้ก็คือทั้งหมดนะครับของจังหวัดโซนทางด้านภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมา แล้วก็ถ้าดูเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่นะครับจะเห็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่ยังคงต่อเนื่องและแช่นานนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนสักสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอบ้านนาสารอำเภอเวียงสะ อำเภอพระแสงนะครับอำเภอชัยบุรี อำเภอเคียนซานะครับ อำเภออ่าวลึกกระบี่อำเภอปลายพญาอำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมนะครับอำเภอเหนือคลองอำเภอคลองท่อมนะครับอำเภอลำทับ อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับฉวาง พิปูนอำเภอนพิตำนะครับอำเภอสิชนอำเภอขนอม อำเภอท่าศาลานะครับ อำเภอพรหมคีรี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอปากพนังอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียรใหญ่อำเภอหัวไทรอำเภอชะอวดนะครับอำเภอร่อนพิบูลจุฬาภรณ์นะครับทุ่งสงลานสกา แล้วก็รัชดาตรังนะครับอำเภอห้วยยอดอำเภอวังวิเศษอำเภอสิเกานะครับอำเภอกันตรังอำเภอเมืองตรังอำเภอนายงอำเภอย่านตาขาวนะครับอำเภอปะเหลียนอำเภอป่าพยอมพัทลุงนะครับศรีบรรพต อำเภอควนขนุนอำเภอเมืองพัทลุง อำเภอกงหลานะครับอำเภอเขาชัยสนอำเภอป่าบอนทุกอำเภอนะครับ ระโนดสงขลาสทิงพระ แล้วก็อำเภอควนเนียงอำเภอรัตนภูมิอำเภอหาดใหญ่นะครับสะเดา นาทวีจะนะเทพาสะบ้าย้อยอำเภอเมืองสงขลานะครับ ทุ่งว่าสตูลละงูมะนังนะครับอำเภอควนกาหลงอำเภอเมืองสตูลนะครับ ทั้งหมดนะครับฝนอำเภอโคกโพปัตตานีอำเภอหนองจิกอำเภอเมืองปัตตานีอำเภอยะหลิ่งนะครับอำเภอมายออำเภอสายบุรีอำเภอกระเพาะอำเภอยะลังนะครับอำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหา อำเภอกาบังนะครับอำเภอบันนังสตาอำเภอรามันอำเภอเบตงนะครับ ลือเสาะศรีสาครระแงะนะครับอำเภอเจาะไอร้องอำเภอเมืองนราธิวาสสุไหงปาดี อำเภอสุขิรินอำเภอแว้งนะครับ ตรงนี้จะเห็นกลุ่มฝนที่ยังคง ตกหนักนะครับตกหนักและก็แช่นานนะครับ ฝนกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกมาตะวันตกนะครับ จากตะวันออกมาตะวันตกมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ จากตะวันออกมาทางด้านตะวันตกกันนะครับ แล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ ดูในส่วนของ เรดาร์ของภูเก็ตนะครับดูเรดาร์ภูเก็ตนี่นะครับจะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก ที่เคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ตกต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับ ในโซนทางด้านจังหวัดภาคใต้ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมนะครับ ฝนชุดนี้ตกมานานนะครับตกมาตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับถ้าดูจากตรงนี้ จะเห็นนะครับว่ายังยังคงตกต่อเนื่องแล้วก็ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนต่อนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับ บริเวณความกดอากาศ สูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาคลุมประเทศไทยปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียจะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่มไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวและขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากคลื่นซัดฝั่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับลมแรงโดยประเทศไทยอุณหภูมิจะลด ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นนะครับก็เป็นข้อมูลวันนี้นะครับภาคใต้เอาใจช่วยพี่น้องที่อยู่โซนทางด้านภาคใต้นะครับ เนื่องจากลักษณะฝนไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ